The edge of reality.
เอลวิสเป็นภาพยนตร์ที่จะพาเราไปสำรวจชีวิตและบทเพลงของ Elvis Presley ผ่านมิติความสัมพันธ์แสนซับซ้อนกับผู้จัดการของเขาผู้พัน Tom Parker โดยเรื่องราวจะเจาะลึกไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเอลวิสและทอมตลอดช่วง ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ที่เอลวิสเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปจนถึงตอนที่มีแฟนคลับล้นหลามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ท่ามกลางพื้นเพเบื้องหลังของวัฒนธรรมอเมริกันที่กำลังพัฒนาในขณะเดียวกันก็มีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญและมีอิทธิพลต่อชีวิตของเอลวิสอย่างมาก นั่นก็คือ Priscilla Presley ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเขา และทำให้ราชาร็อกแอนด์โรลผู้ยิ่งใหญ่ได้เรียนรู้บางอย่างด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากออสตินบัตเลอร์ที่มารับบทเป็น Elvis Presley แล้ว บุคคลสำคัญผู้รายล้อมเอลวิสที่น่าสนใจไม่แพ้กันได้แก่ผู้พัน Tom Parker ผู้จัดการเพียงหนึ่งเดียวของนักร้องดังรายนี้ โดยนักแสดงผู้ที่มารับบทนี้นั่นก็คือ Tom Hanks วัย หกสิบหก ปี ผู้ชนะรางวัลออสการ์มาแล้วถึง สอง ครั้ง เพื่อแปลงโฉมให้ Tom Hanks เป็นผู้พัน Tom Parker ทีมงานฝ่ายแต่งหน้าทำผมและเอฟเฟกต์พิเศษต้องใช้เวลาถึงวันละ สามถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว โดยผู้กำกับบาสได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับดนตรีของเอลวิสและมิตรภาพของคนทั้งสอง เบื้องหลังความสำเร็จในระดับโลกและการฟันฝ่าของศิลปิน จนผู้กำกับถึงกับบอกว่าผู้พัน Tom Parker เป็นตัวละครที่มีความมหัศจรรย์หลายอย่างในเวลาเดียวกัน ขณะเดียวกันอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในภาพยนตร์เรื่องนี้ นั่นก็คือพริซิลล่า ภรรยาของเอลวิส และนักแสดงสาวผู้มารับบทนี้นั่นก็คือ Olivia DeJonge ชาวออสเตรเลีย ผู้แจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่อง The Visit ของผู้กำกับเอ็มไนท์เชียมาลัน รวมด้วยริชาร์ด ร็อกสเบิร์ก จากแวนเฮลซิง และเคยร่วมงานกับผู้กำกับบาสเลอร์มานมาแล้วในมูแลงรูช มารับบทเป็นเวอร์นอน พ่อของ Elvis Presley นอกเหนือจากนั้นยังมีศิลปินชื่อดังในยุคเดียวกับเอลวิสปรากฏอยู่ในเรื่องมากมาย เช่น บี บี คิง อาร์เธอร์ ครูดับ ซิสเตอร์โรเซสตาทาร์ป และบิ๊กมาม่าทอนตัน ส่วนใครจะมารับบทเหล่านี้ ต้องไปติดตามชมใน เอลวิส วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น